เป็นภาพบรรยากาศ ก็เยอะมาก อันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูผลการประกวดบอนสีนะคะ เอ่อที่ บึงบอระเพ็ดนะคะ อันนี้บอนทั่วไป อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลที่สอง รางวัลที่สามโหอันนี้บอนดำนะคะชมเชยค่ะ อันนี้ก็ชมเชย อันนี้รางวัลนะคะ ด่างป้ายรวมใบสูงไม่เกินหกนิ้วนะคะ อันนี้หนึ่ง อันนี้รางวัลที่สอง รางวัลที่สามสวยนะคะ ชมเชยค่ะ และอันนี้ก็ชมเชย อันนี้ใบไทยบอนเดี่ยว อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลที่สอง
เอาอะไรพี่สวัสดีครับ
อันนี้รางวัลที่สาม ชมเชยนะคะ
หนึ่งสองสามไม่รู้ต้นไหนของบ้าง
ใบยาวนะคะบอนเดี่ยว
อ๋อ ฝากฝากให้ฝากให้
รางวัลที่หนึ่งค่ะ วันที่สอง
เดี๋ยวได้ชื่อนะ
อันนี้รางวัลที่สามนะคะ
ลูกดอนเจดีย์นะ
ชมเชยค่ะ อันนี้ก็ชมเชยนะคะ อันนี้ ใบกลม โอ้อันนี้ใบใหญ่มากเลยค่ะรางวัลที่หนึ่ง อันนี้รางวัลที่สอง รางวัลที่สามนะคะ ส่วนนี้ชมเชยค่ะ อันนี้ใบหอกนะคะ รางวัลที่หนึ่งค่ะ รางวัลที่สองนะคะ รางวัลที่สามแล้วก็ ชมเชยค่ะ อันนี้ใบไผ่นะคะ อันนี้รางวัลที่หนึ่ง สอง
อันนี้ของอ่า
สามแล้วก็กระถางสองกระถางสุดท้ายคือรางวัลชมเชยค่ะ อันนี้บอนกาบนะคะ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง รางวัลที่สามแล้วก็สองกระถางสุดท้ายเป็นรางวัลชมเชยค่ะ โหกาบเขาอันนี้กาบเขาสวยมากเลย อันนี้ด่างป้ายนะคะใบไทยไม่จำกัดความสูง รางวัลที่หนึ่งค่ะ รางวัลที่สอง รางวัลที่สามแล้วก็ รางวัลชมเชยค่ะ อันนี้ด่างป้ายใบยาวนะคะ อันนี้รางวัลที่หนึ่งค่ะ
ที่สองไม่ต้องถ่ายว่าที่สาม
รางวัลที่สอง รางวัลที่สามแล้วก็สองกระถางสุดท้ายเป็นชมเชยเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ด่างป้ายใบกลมนะคะ รางวัลที่หนึ่ง อันนี้รางวัลที่สอง รางวัลที่สามและรางวัลชมเชยค่ะ อันนี้ด่างป้ายใบหอกนะคะ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง อันนี้รางวัลที่สามนะคะ สองกระถางสุดท้ายรางวัลชมเชยค่ะ อันนี้ด่างป้ายใบไผ่นะคะไม่จำกัดความสูง รางวัลที่หนึ่งค่ะ รางวัลที่สอง รางวัลที่สามแล้วก็ รางวัลชมเชยค่ะ อันนี้ด่างป้ายบอนกาบนะคะ รางวัลที่หนึ่งค่ะ รางวัลที่สอง รางวัลที่สามแล้วก็ ชมเชยค่ะ อันนี้ลูกไม้ใหม่นะคะ รางวัลที่หนึ่งค่ะ อันนี้รางวัลที่สอง รางวัลที่สาม รางวัลชมเชยนะคะสองอันเลย อันนี้รางวัลประเภทอ่าฟอร์มกอนะคะ กอธรรมชาติ รางวัลที่หนึ่งค่ะ ตกเป็นของชัยชน นี่รางวัลที่สอง รางวัลที่สามแล้วก็รางวัลชมเชยค่ะ อันนี้รวมรูปทรงใบนะคะ รางวัลที่หนึ่งค่ะ รางวัลที่สองนะคะ รางวัลที่สามแล้วก็รางวัลชมเชยค่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง kung freesize ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ